สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่ดาจะพาทุกคนนะคะ มาดูอันนี้เลยค่ะ มาดูห้องน้ำวินเทจค่ะเพื่อว่าจะไปอ่าตรงอกตรงใจใครไล่ใกล้คนหรือว่าชอบในแนววินเทจเหมือนกันนะคะ อันนี้เลยค่ะทุกคนนะคะ นี่ตาใครชอบนะคะ แบบนี้นะ ทุกคนอันนี้เราเหมือนกับเป็นการรีไซเคิลนะคะ อันนี้เปื่อนๆมานั่งกินในร้านเราเราก็เก็บเอาไว้ค่ะ การติดนะคะ ทุกคนแค่เราทำกรอบแบบนี้นะคะ แล้วก็อัดเข้าไปค่ะ อ่า ดูเห็นไหมคะทุกคนมันก็ดูเป็น อ่า เป็นห้องน้ำที่แบบเป็นแววเป็นแนววินเทจไหมคะทุกคน เดี๋ยวปีดาจะพาไปดูข้างในกันนะคะ ทุกคนไม่กว้างนะคะ อันนี้นะงบประมาณประมาณสองพันบาทนะคะ ก็คือ เราจะส่วนมาจะ อ่าตีแพงก็คือโถส้วมนะคะ แล้วก็มีตี ตีชีดอ่านะคะ แล้วก็เป็นขนาดเล็กค่ะ เพราะได้รู้ไหมทุกคนคือพี่ด้านต้องการในใยวันนี้นะคะ แต่ว่าเราวันมีแก่ความคิดแก่จินตนาการนะคะ คนทำก็คือคุณสามีนะคะ ก็คือคุณสามีพอเราว่าเอาแบบนี้ก็ว่าเอาพันนี้ปีทำเท้านี้เออปีทำเท้านี้เราจะเอาแบบนี้นะคะ สิ่งที่ว่าพี่ดาไม่ต้องซื้อเลยก็คือ นี่ค่ะสังกะสีเก่าๆนะคะที่เหลือใช้นะคะ แล้วก็ไม้ค่ะ อันนี้พอให้มา แล้วก็กระป๋องเบียร์แบบนี้นะคะ ทุกคน ซึ่งตามร้านค้าห้าได้ตัวตัวไปเลยนะคะ ใครกินก็เก็บไว้นะเพื่อเป็นไอเดียนะคะ อ่า แล้วก็สิ่งที่พี่ดาซื้อค่ะทุกคน ก็คือโต๊ะส้วมแล้วก็ตีชีตนะคะ ทุกคนนะ อันนี้ไม่มีระบบไฟฟ้านะคะทุกคน เราก็จะมีระบบนี้เลยค่ะ อ่า เทียนนะคะ เทียนกับไม้ไม้ขีดนะคะทุกคน แต่ก็โอเคค่ะ มันก็สามารถใช้งานได้นะคะ เพราะว่าคุณสามีว่าเราใช้แค่ไว้ทำธุระจำเป็นนะคะ ทุกคนอ่าเรามาดูมุมนี้กันบ้างค่ะ มุมที่ว่าอยู่ข้างๆกับห้องน้ำนะคะ ตรงนี้จะเป็น อ่าฝักบัวนะคะบีดาโตไว้ให้เด็กๆนะคะ ไว้ได้อาบน้ำค่ะ ก็จะมีบรรยากาศทุกคน นี่เป็นปรื้อมัง วันนี้เสร็จเรียก็เลยอยากมาแช่นะคะ อยากมาแช่ อยากมาแช่อ่า ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำให้กับทุกคน แล้วก็ที่อาบน้ำเป็นแบบธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้นะคะ เพื่อว่าใครมีพื้นที่บ้านเล็กๆ อยากจะทำห้องน้ำเอาไว้ข้างนอกตอนรับแขกนะคะ ตอนรับ อ่าเพื่อนๆบางที่มีห้องน้ำห้องเดียวอยู่ในบ้านเนี่ย เราก็ไม่สะดวกกับการที่เรามีสมาชิกหลายคน หรือว่าบางคนนะคะ ลูกค้ามาเนี่ยเขาก็จะเออเข้าเข้าห้องน้ำอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคน กันบ้างคะถ้าว่าถูกใจทุกคนอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ดาบ้างนะคะ